สีกากอล์ฟเข้าพบตำรวจสอบปากคำไปแล้ว สองถึงสาม ครั้ง ซึ่งตอนนี้ยังคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี วันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีการตรวจสอบพบพระอย่างน้อย สิบห้า รูปที่มีความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟล่าสุดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สรุปข้อมูลความคืบหน้าเรื่องของบรรดาพระที่ปรากฏทั้งภาพและคลิปที่พัวพันเชิงชู้สาวกับสีกากอล์ฟโดยยืนยันว่าการเข้าตรวจสอบวัดชูจิตธรรมารามในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่ต้องการรวบรวมพยานหลักฐานเส้นทางทางการเงินของพระที่เกี่ยวข้องกับสีกา ก็ทางวัดให้ความร่วมมือมอบเอกสารรายรับรายจ่ายและก็บัญชีธนาคารของวัดรวมถึงพระที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีซึ่งตำรวจก็จะใช้เป็นข้อมูลในการสืบสวนต่อไปส่วนกรณีที่พระเทพวัชรสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตนเองจะไม่ยอมลาสิกขาและจะชี้แจงในประเด็นต่างๆประเด็นนี้ยืนยันตำรวจมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนระหว่างพระรูปนี้กับสีกากอล์ฟเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับความผิดทางวินัยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบข้อมูลการเงินของพระรูปนี้และทางวัดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วโดยตอนนี้คณะสงฆ์เป็นผู้จัดการเรื่องวินัยแต่เรื่องเส้นทางทางการเงินนั้นตำรวจจะเป็นผู้จัดการทางนี้ยอมรับว่าได้เรียกสีกากอล์ฟมาสอบปากคำประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วซึ่งทุกครั้งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีพนักงานสอบสวนของปปป.เป็นผู้ดำเนินการส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งสีกากอล์ฟอาจจะตั้งหลักได้อาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือให้ปากคำกับตำรวจแล้วเรื่องนี้เท่าที่ทราบรายงานของพนักงานสอบสวนที่สอบปากคำพบว่าเจ้าตัวยังคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตอบคำถามประเด็นต่างๆทางเรื่องความผิดทางวินัยสงฆ์และข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางทางการเงินตลอดการสอบปากคำขณะที่ญาติของสีกากอล์ฟรับฟังการสอบปากคำตลอดเวลาแต่ตนเองก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อสีกากอล์ฟที่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของตนเองและพฤติกรรมของพระที่เกี่ยวข้องเพราะน่าจะมีการปกปิดข้อมูลอีกหลายอย่างและก็เชื่อว่าหากเห็นพยานหลักฐานสีกากอล์ฟน่าจะเปิดเผยข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพระมากขึ้นส่วนทิดแหล่ที่ให้ข้อมูลสีกากอล์ฟเคยมาไหว้วานให้เขียนหนังสือร้องเรียนทิดอาจเรื่องการมั่วสีกาส่งไปที่มหาเถรสมาคมนั้นตอนนี้ตำรวจยังไม่เห็นหนังสือฉบับนี้แต่ก็ยอมรับว่าทิดแหล่เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจหลายครั้งและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งขณะนี้จะต้องสอบปากคำในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการถูกใช้ไปทำอะไรบ้างในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเชิญตัวมาเมื่อไหร่นอกจากนี้ยังยืนยันว่าพระที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสีกากอล์ฟถึงแม้ลาสิกขาไปแล้วก็ยังคงต้องเดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจปปป.โดยสัปดาห์นี้จะมีการทยอยออกหมายเรียกให้เข้ามาให้ปากคำทุกคนในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสงฆ์และสีกากอล์ฟ